ชื่อพี่พอนะคะ เป็นแม่ค้าขายของอยู่ที่แพลตินัมค่ะ อายุ 38 ค่ะ ที่มาเรียน Fitjunctions เนี่ยเพราะว่าอยากมีซิกแพคค่ะ อายุเราก็เยอะแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเรายังแบบหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายอีกอะไรเงี้ย คิดว่าไม่โอเคอ่ะ ก็ลองพยายามสู้ดู ส่วนใหญ่ก็ทำงานกินดื่มอะไรเงี้ยทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตารางออกกำลังกายนี่ไม่มีในชีวิตเลยอะค่ะ เรียนกับน้องโต๊ดมาประมาณปีกว่าแล้วอะค่ะ คือเทรนเนอร์บอกว่าเราผอมแต่ลงพุง ซึ่งความเข้าใจของเราเนี่ยเราคิดว่าออกกำลังกายหนักๆแล้วกันเนาะอะไรเงี้ยแล้วพุงเราคงลดไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับการเทรนเนอร์เขาอยากให้เรากินเยอะขึ้น คือเดิมทีเนี่ยจะพยายามไม่แตะแป้งเลย กินเป็นพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องอะไรพวกนี้ค่ะ เพื่อที่จะมาสร้างพลังในการเล่นแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อค่ะตอนแรกเลยที่มาเนี่ยเรารู้ว่าวิดพื้นอ่ะมันเป็นยังไงเรารู้ แต่ว่าเฮ้ยเราดูในคลิปทำไมเขาดูไม่ค่อยเหนื่อยเลย แต่พอเราทำทีสองทีเราแบบแป๊กลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาวันนี้รู้สึกว่ามันค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆอะค่ะ คือเราไม่ได้แบบมาถึงเรามาอัดอัดอัดว่าเราจะต้องทำให้ได้ มันเหมือนกับทุกอย่างพัฒนาการอ่ะมันมาแบบช้าๆของมันเอง แล้วเราก็สนุกกับมันทำกับมันได้เรื่อยๆ มันเป็นไปได้ของมันเองตามธรรมชาติเงี้ยเหมือนอยู่ที่การฝึกฝนของเรามากกว่า
สำหรับพัฒนาการของพี่พอนะครับจากที่วิดพื้นไม่ได้เลยเนี่ยผมก็ให้เริ่มจากการใช้ท่า female push up เป็นการวิดพื้นแบบเอาเข่าแตะพื้นเข้าไปก่อน แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งขึ้นไป แล้วก็ค่อยๆให้มี challenge ในแต่ละ week คือให้ลองวิดพื้นแบบผู้ชาย ซึ่งถ้ากล้ามเนื้อมัดไหนที่ไม่แข็งแรงก็จะให้ไปฝึกในท่า isolation เพิ่มขึ้น ข้อดีของท่า isolation นะครับก็คือทำให้เราสามารถพัฒนากล้ามเนื้อที่เป็นจุดอ่อนของเราเนี่ยได้ดีขึ้น อย่างเช่นในท่าวิดพื้นเนี่ยพี่พอก็ไม่สามารถ activate กล้ามเนื้ออก แล้วก็ tricep เนี่ยค่อนข้างอ่อนแรง ผมก็จะให้พี่พอเนี่ยไปฝึกท่า isolation ก็คือ isolation อก อย่างเช่น dumbbell fly isolation ของ tricep อย่างเช่นพวก rope push down หรือว่า tricep kickback จะทำให้พี่พอเนี่ยมีพัฒนาการแล้วก็สามารถวิดพื้นในแบบผู้ชายได้นะครับ
คือถ้าสำหรับพี่เนี่ยพี่ไม่ได้ track ตลอดเวลา แต่พี่คิด plan เอาไว้อย่างสมมติว่าตอนเช้าเนี่ยเรากินเยอะแล้วเรารู้สึกว่าเรากินไข่กิน fat เยอะแล้วเนี่ยเย็นเราอาจจะกินต้มๆง่ายๆ หรือว่าบางวันเนี่ยโอเคเรารู้แล้วว่าเราต้องไปกินข้าวกับเพื่อนหรือว่ากินข้าวข้างนอก เราอาจจะมื้อเช้ามื้อกลางวันเนี่ยเราก็จะเป็นโปรตีนเป็นอะไรเงี้ยเพราะว่าออกไปข้างนอกไปกินข้าวกับเพื่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโปรตีนก็จะไม่ค่อยถึงอยู่แล้วอะค่ะเอาจริงๆก็กินขนมปังเนยนมอะไรเงี้ยค่ะอยากกินอะไรเราก็ยังกินแต่ว่าเหมือนเรา plan ในสมองในแต่ละวันนะคะว่าวันนี้เราจะไปกินขนมกับเพื่อนนะ ตอนเช้าเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงลด carb หน่อยลด fat หน่อยอะไรเงี้ยเพื่อขนมที่เราชอบตอนเย็นเราก็ไปจัดเต็ม chill เราไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเรื่องรูปร่างหรือ posture เนี่ยดีขึ้นแน่นอน อย่างที่สองคือมันเหมือนกับเป็นเรื่องพ่วงได้สมาธิได้สติได้มิตรภาพ คือมันได้มากกว่าที่การเล่น weight มาออกกำลังกาย มี มุมมองในการออกกำลังกาย มุมมองในการกิน ความเข้าใจที่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่เนี่ยมีโรคประจำตัวเป็นไมเกรน พอเรามาเริ่มออกกำลังกายเนี่ยคือแทบจะไม่ต้องกินยาเลยอะค่ะ ไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยหนักๆ ไม่เคยต้องนอนอยู่ที่บ้าน คือเราสามารถที่จะไปทำงานได้ทุกวัน แล้วก็งานเราก็รันได้ด้วยดี เพราะว่าเราไม่เคยเจ็บป่วยสำหรับคนที่อายุประมาณ 30 กว่าหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานหนักแล้วหน้าที่รับผิดชอบดูแลลูกดูแลอะไรเงี้ยแต่ว่าเราลืมดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือควรที่จะแบบดูแลตัวเองเพื่อที่จะมีแรงไปดูแลคนอื่นได้ มันไม่มีอะไรยากเกินความพยายามของเราอะค่ะ คืออยากให้แบบกีฬาอะไรก็ได้ออกไปเล่นก่อน เราจะรู้ว่าเฮ้ยเรายังไหวอยู่ เรายังทำได้อยู่ คือทุกอย่างเริ่มแรกๆเนี่ยมันยาก แต่พอเราทำจนมันเป็นแบบส่วนหนึ่งในชีวิตแล้วอะทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้น แล้วคุณก็จะแบบมีความสุขกับมันได้
ในฐานะเทรนเนอร์นะครับผมก็ค่อนข้างภูมิใจในตัวนักเรียนคนนี้ก็เป็นหนึ่งในนักเรียนหลายๆคนที่ผมคิดว่าเขามาไกลมากจากวันแรกนะครับก็อยากให้พี่ทำแบบนี้ต่อไปแล้วก็อย่าหยุดก็พอ
ส่วนตัวพี่ก็ขอบคุณน้องที่ทำให้รู้ว่าอายุเนี่ยไม่สำคัญ ถ้าน้องจำได้เนี่ยช่วงแรกๆเวลาพี่มาเนี่ยพี่จะแบบพี่แก่แล้วจะพูดประโยคนี้บ่อยมาก ถ้าสังเกตตอนนี้คือพี่จะไม่มีคำนี้อยู่ในหัวแล้ว คือเรารู้สึกว่าเรามาเจอน้องเขาเนี่ยเขาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวอ่ะมันเป็นความสุขอ่ะมาเนี่ยได้มิตรภาพบางทีเราก็แชร์กันในเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยซึ่งก็เฮ้ยโอเคอ่ะก็กลายเป็นว่าพี่มาที่เนี่ยก็คือมาหาความสุขใส่ตัว ก็ขอบคุณน้องตรงนี้ด้วย
เรื่องที่ผมประทับใจมากเลยนะครับในตัวพี่พอก็คือทาง Fitjunctions เนี่ยได้มีจัดการแข่งขัน Mini Test of Will ซึ่งเป็นการแข่งขันท่าออกกำลังกายทั้งหมด 4 ท่า ผมเป็นเทรนเนอร์ของพี่พอเนี่ยผมรู้สมรรถภาพของตัวพี่พอดีว่าไปได้ในระดับไหน ซึ่งผมมั่นใจว่าถ้าพี่พอไปแข่งเนี่ยยังไงก็ต้องได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับมาบ้านบ้าง แต่พี่พอก็จะบ่นพี่ไม่อยากไปปล่อยแก่ แต่ผมก็บอกว่าพี่ไปปล่อยของเดี๋ยวผมไปด้วย แล้วเดี๋ยวเราคอยเชียร์ซึ่งพอพี่พอไปแข่งจริงเนี่ยเขาก็ชนะรางวัลได้ที่ 1 จนทำให้เขาเนี่ยกล้าหรือมีแรงบันดาลใจที่จะไปแข่งในรายการ Test of Will ใหญ่ที่จัดขึ้นนะครับ
ที่ไปเนี่ยก็น้องๆชวนแล้วก็มี mini test ก่อนนะคะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้นี่หว่าอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะแล้ว แต่ว่าพอไปรายการจริงก็เลยรู้สึกว่ากล้าแล้วก็มั่นใจมากขึ้นเงี้ยค่ะไปก็ไม่ได้คิดมากว่าเฮ้ยเราต้องไปคว้ารางวัลอะไรเงี้ยเราไปเนี่ยเหมือนกับชนะใจตัวเองแล้วว่าเราแบบไปทำในสิ่งที่เราแบบไม่คิดว่าเราจะทำได้เงี้ยค่ะก็ไปทำเต็มที่ตรงนั้นสวัสดีค่ะ สินค้าที่ร้านเนี่ยจะเป็นแนววินเทจแนว minimal style นะคะ หน้าร้านเราเนี่ยจะมีอยู่ที่แพลตินัมชั้น 4 ซอย 9 นะคะ ห้อง 1131 แล้วก็เราก็จะมีรถ fashion truck เป็นรถที่นำเสื้อผ้าวิ่งขายตามงาน car boot อาจจะแจมกับงาน food truck ต่างๆอะค่ะ ก็ยังไงลองติดตามของทางร้านเนี่ยก็ Instagram wilin_clothing ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
Now I lay me down to sleep. Ooh, I just can't find the bed.